นิทานเรื่องป๊อกแป๊กหุ่นยนต์มหัศจรรย์เนี่ยเราจะสอนเรื่องของภาพตรงกันข้าม โดยผูกเรื่องเป็นนิทานเนี่ย ในเล่มจะมีหุ่นยนต์ตัวน้อยเนี่ยชื่อเจ้าป๊อกแป๊ก นะคะ เวลาที่เด็กๆดูเล่านิทานไปด้วยคุณพ่อคุณแม่เล่านิทานไปด้วยเนี่ยเขาจะมีภาพ พอเอาป๊อกแป๊กไปส่องปั๊บ จากภาพนี้เจ้าลิงอ่อนแออยู่ไม่แข็งแรงเลย พอส่องไปปั๊บเจ้าลิงตัวนี้จะเป็นเจ้าลิงที่แข็งแรง เราจะเล่นภาพตรงกันข้ามในเล่มเนี่ยหลายภาพเลยนะคะ แล้วก็ท้ายเล่ม ก็จะมีภาพให้เด็กๆหา ว่าในเนี้ยมีอะไรบ้างที่ตรงกันข้ามกันอีก หรือว่าเล่นเกมจับคู่ภาพที่มีลักษณะตรงกันข้ามในลักษณะขาวดำ ใครหาได้แปลว่าการสังเกตเนี่ยดีนะคะ